อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เรื่องคาตานะ สี่ ปี free fire นะครับ แล้วก็คูปองส่วนลดสำหรับ shopeepay หรือ แอร์เพย์ นั่นเอง กับ Free Fire ครับ ไกหน้า Free Fire นี่เราเปิดมาหน้ากิจกรรมนะครับ ก็ใช้คูปองส่วนลดด้วยแล้วก็ว่าต้องไปเข้าที่แอปไหนนะครับ จะถูกกว่าประมาณ สี่สิบเก้า บาท เติมปกติใช้ก็แพงอยู่ อันนี้เราจะเติมลดลงมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะได้หกร้อย นี่ หกร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่เสียแค่บาทเดียวนะครับ ถือว่าถูกมากเลย ถ้าแบบใครไม่เคยเติมนี่จ่ายแค่บาทเดียวครับ คาตานะเล่มหนึ่งโอ้โห ฟรีๆแบบเล่มเดียวเล่มละบาท โอ้คาตานะถูกดี <laughs> แต่สำหรับลูกค้าเก่านี่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบครับ จะได้หกร้อยเพชรเลยครับ หกร้อยยี่สิบ เพชร เติมเก้าสิบเก้า สองครั้งนะครับ นี่เราออกมาดูแอป นี่ครับ shopeepay นี่ อันนี้นะครับ shopeepay จะเป็นคู่มากับ Shopee ครับ แต่อันนี้ shopeepay แต่ก่อนเป็น แอร์เพย์ นะครับ แอร์เพย์ แล้วก็มาเป็น shopeepay เราก็เข้ามาที่หน้าปกติแล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ คำว่าเติมเกม เราจะมารับคูปองกันครับ คูปองที่เราเห็นหน้ากิจกรรมครับ นี่กดคำว่า Free Fire นี่ครับแป๊บนึงครับ รอโหลด นี่ครับ จ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับหกร้อยยี่สิบเพชร อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างครับ มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่เล่นไปแล้ว นี่ครับ ดูที่คูปองนะครับ คูปองนี่มีจำกัดนะครับ ถ้าช้าก็หมด รีบมาตอนเช้านะครับ อืม มาเติมกันเลย เก้าสิบเก้าแรกปั๊บไปครับ นี่ครับ เราได้คืนมายี่สิบสี่บาทครับ จากคูปองใบแรก แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเติมกันใหม่ครับ ใบที่สอง นี่ครับ ครั้งแรกคืนมายี่สิบสี่ เติมขั้นต่ำเก้าสิบเก้าบาทครับ ก็น่าจะเป็นแบบเติมเก้าสิบเก้าอย่างเดียวแหละ ไปครับ เติมใบที่สองเสร็จเรียบร้อย เติมเก้าสิบเก้าสองครั้งนะครับ แต่เสียแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท นับเพชรด้วย หนึ่งพันห้าร้อย เพชร เติมครบ หนึ่งพันห้าร้อย รับ สองร้อย หนึ่งลูกแก้วนะครับ ก็กิจกรรมดีครับ รวมแล้วก็พันเพชร แต่คนอื่นถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ของผมเพชรมันเหลือ มารับคันตนะกันเลย มาถึงจุดที่ลอยคอและรอคอย คันตนะสวยๆครับ คันตนะสี่ปี free fire เขาไม่ใส่ให้ เราต้องไปใส่เองครับ ไป ไปใส่กัน กดผิดครับ ขอโทษที นี่อันนี้ <laughs> ไหนว่า อันนี้หมัดไม่ใช่ อันนี้นี่คันตนะนะครับ คันตนะสี่ปี free fire อ่าใส่กันเลย อันนี้เป็นสิทธิ์เลื่อนขั้นขั้นสูงครับ ไม่มีที่ใส่ อันนี้ใส่ได้ครับ สีม่วง สีเขียวก็ใส่ได้ อันนี้โอ้โห มีกับทุกคนนะครับ อืม อันนี้เติมมาใหม่ <laughs> อย่างเท่เฟี้ยวอ่ะ ก็จะมีสีสันตรงเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมครับ แคปไม่ติด <laughs> ไม่แคปก็ได้ ฟังนี่อย่างเท่เลยครับ